ขอโทษครับ
ดาว พี่มึงอยู่ไหน
รับดิ พี่ทับ พี่ทับ พี่ทับรับสิ
ว่าไงดาว
พี่ทับอยู่ไหนอะ
อยู่บนรถแท็กซี่ พี่กำลังกลับคอนโดอ่ะ
พี่ทับฟังดาวนะ อินมันฝันว่าพี่จะโดนแทงในลิฟต์ที่คอนโดพี่การอะ
หึ
ตอนนี้อินมันน่าจะถึงที่คอนโดพี่แล้วอะ
เข้าไม่ได้นะคะ คุณเป็นลูกบ้านหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะพี่ พี่ช่วยเปิดห้อง แปดศูนย์หก ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ผมต้องขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยอะ
ถ้าคุณไม่ใช่ลูกบ้าน คุณต้องรอเจ้าของห้องมาค่ะ
พี่ครับ เขาอยู่ในอันตรายนะพี่พี่เปิดให้ผมเถอะ
ถ้าคุณไม่ใช่ลูกบ้านแล้วเปิดให้คุณไม่ได้ค่ะ
แต่เขากำลังจะตายนะพี่ ถ้าพี่ไม่เปิดตอนนี้
รปภ
พี่ผมขอร้อง พี่เปิดให้ผมเถอะผมขอร้อง
ไม่ได้
ผมต้องขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยอะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ แต่เราต้องขึ้นไปด้วยนะคะ
ทางนี้ครับ
คุณจะมีเคราะห์จากหน้าที่การงาน และจะตกอยู่ในอันตรายอาจถึงชีวิต
ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆอ่ะกูว่า มันกะเอามึงตายเลยนะเว้ย
ไอ้คนร้ายอ่ะตั้งใจเล่นหมอทัพแน่นอน
พี่ครับ ไม่ต้องทอน
คุณ
คุณคะอย่าเสียงดังสิคะ
เปิดประตูแล้ว คุณ
คุณคะเบาๆหน่อย
คุณ
คุณคะอาจจะไม่มีคนอยู่ก็ได้
คุณ
คุณครับ
นะคะ
คุณครับพอแล้วคุณ
คุณคะพอเถอะค่ะ
คุณเปิดประตู
คุณครับ
คุณคะ
แล้ว
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง